เรื่องเล่าจากจิตศักดิ์สิทธิ์ รอยต่อพระศาสนา แห่งองค์สมเด็จพระสมณโคดม และพระศรีอริยะเมตไตร การประกาศศาสนาขององค์สมเด็จพระสมณโคดมประกาศไว้ว่า ต่อไปข้างหน้า บ้านเมืองจะเปรียบเสมือนตารางหมากรุก เหล็กจะลอยขึ้นเหนือน้ำ เหล็กจะลอยอยู่ในนภาอากาศ ฝนกรดจะตกลงมาเป็นลูกไฟ พระอาทิตย์จะขึ้นถึงเจ็ดดวง น้ำจะสูงเท่าชั่วเจ็ดลำตาล น้ำจะท่วมฟ้า ปลาจะกินดาว แม่โคจะกินนมลูกโค ม้ามีสองปากสร้าง บ้านเมืองจะเป็นตาหมากรุก นั่นคือถนนหนทางที่ถูกสร้างขึ้นมามากมาย เพื่อรองรับความเจริญของผู้คนยุคนี้ เหล็กน้ำ ปกติ เหล็กนี้จะจมน้ำ แต่มนุษย์รู้จักเอาเหล็กมาตีเป็นแผ่นบางๆ แล้วมาสร้างเป็นเรือเหล็กที่ลอยน้ำได้ เหล็กจะบินได้ นั่นคือเครื่องบิน เพราะมนุษย์ยุคนี้การเดินทางและการขนส่ง จะรวดเร็วทันใจ จะไปไหนต่อไหนก็ไปได้ เพราะมีเครื่องบิน มียานพาหนะไว้ใช้สอย ฝนกรดจะตกเป็นลูกไฟ นั่นคือลูกระเบิดนี้เอง เมื่อมนุษย์มีความเห็นแก่ตัว เห็นแก่พวกพ้อง จนทำให้เกิดการแบ่งแยกความคิด ว่านี่พวกฉัน นี่พวกเธอ นี่ของฉัน นี่ของเธอ เกิดทิฏฐิมานะ เกิดความอยากได้ของคนอื่นเขา จนกลายมาเป็นสงคราม ต้องมารบราแย่งชิง ฆ่าฟันกันเอง ประดิษฐ์คิดค้น อาวุธทำลายล้างซึ่งกันและกัน ประเทศไหนสามารถประดิษฐ์อาวุธที่มีอานุภาพ ทำลายล้างได้มาก ก็เป็นผู้มีอำนาจเป็นผู้ชนะ ก็เกิดวงเวียนของการชิงอำนาจความเป็นใหญ่ โลกมนุษย์จึงต้องวุ่นวายอยู่จนทุกวันนี้ พระอาทิตย์จะขึ้นถึงเจ็ดดวง นั่นคือไฟจากกิเลสของมนุษย์ ไฟโกรธ ไฟโลภ ไฟหลง เปรียบเสมือนพระอาทิตย์ขึ้นถึงเจ็ดดวงทั้งเจ็ดวันไม่มีวันพระไม่มีวันโกน ไม่รู้จักคุณธรรม ไม่รู้จักพระไม่รู้จักเจ้าไฟจะล้างโลก นั่นคือไฟของกิเลสตัณหาราคะ โมหะและโทสะ ที่กินกันโกงอิจฉาริษยา อาฆาตพยาบาทจองเวรกันของมนุษย์เรานี่เอง น้ำจะสูงชั่วเจ็ดลำตาล สมัยก่อน ใช้น้ำคำใช้น้ำใจ แต่เดี๋ยวนี้คือใช้น้ำกิเลสตัณหาราคะ โมหะโทสะ น้ำราคะน้ำกามกิเลส ฆ่ากันฟันกัน นั่นแหละเพราะน้ำกิเลสนั่นเอง น้ำจะท่วมฟ้าปลาจะกินดาว นั่นคือเด็กผู้ใหญ่ ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ตรงไหนดีตรงไหนชั่วไม่รู้จักคุณธรรม แม่โคจะกินนมลูกโค ก็เหมือนว่าพ่อแม่ที่แก่เฒ่าชราแล้ว ก็ต้องมาอ้อนวอนลูกให้ลูกเลี้ยง พี่นอกพี่เฒ่ากับลูก ม้ามีสองปากต่างคนก็แย่งกันป้อน พวกทนายความผู้พิพากษาอัยการฝ่ายโจทก์ก็ยัดเงินฝ่ายจำเลยก็ยัดเงิน นั่นแหละม้ามันมีสองปาก พุทธทำนายว่าไฟล้างโลก นั่นคือความร้อนกระวนกระวายของกิเลส ลูกไฟจะตกนั่นคือการระเบิดของปรมาณู ที่จะทำให้สั่นสะเทือนให้เปลือกโลกแตก แล้วก็จะกลายเป็นลูกไฟหลายๆดวง น้ำก็จะล้างโลกซึ่งมาจากอุปกิเลสของมนุษย์ ที่เกิดมาเป็นน้ำราคะ ที่พุ่งขึ้นทั่วทุกที่ พอเปลือกโลกแตกโลกก็จะกลายเป็นลูกไฟ เปรียบเสมือนพระอาทิตย์ขึ้นเจ็ดดวงทั่วพิภพ พระองค์ตรัสว่าผู้ที่อยู่รอดได้ก็จะต้องอยู่เลยสวรรค์ชั้นที่สามขึ้นไป นั่นคือสวรรค์ชั้นที่สี่ถึงจะพ้นภัย ก็เปรียบเสมือนคนเรา มีเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขา ต้องมีพรหมวิหารสี่ ถึงจะเป็นพ้นภัยได้ ท่านเปรียบไว้อย่างนั้น ตั้งแต่เริ่มพระศาสนา พุทธศักราชห้าร้อยปีแรก ภิกษุณีจะไม่มี เมื่อถึงพุทธศักราช หนึ่งพัน ปีไปแล้ว ธรรมะที่จันลงพระศาสนา ก็จะแบ่งแยกออกเป็นสามส่วนพวกที่เป็นอลัชชีก็ถือว่าธรรมะของตนดี ล่วงสู่พุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อย ปี ก็จะเริ่มเสื่อมจากคุณธรรม จะรบราฆ่าฟันล้างชาติล้างตระกูลกัน ประชาชนเหลือไม่เท่าเดิม พอย่างเข้าพุทธศักราช สองพัน ปี ต้นไม้ ใบหญ้า ก็จะแห้งแล้งเผาลน ประชาชนทั่วไป ก็จะเกิดความเดือดร้อน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ปี สิ่งที่เราไม่เคยเห็นก็จะได้เห็น สิ่งที่ไม่เคยพบก็จะได้พบ ข้าวจะยากหมากจะแพง เทคโนโลยีโลกาภิวัตน์ก็จะเกิดความวินาศวาตภัย อุทกภัยก็จะเกิดเช่นกัน พุทธศักราช สามพัน ปี มนุษย์เราก็จะด้อยลง ต่ำลงเตี้ยลง ไม่รู้จักพระ ไม่รู้จักสงฆ์ เอาคนเป็นพระ เอาพระเป็นคนมั่วกามโลกี พระก็ไม่ใช่พระ คนก็ไม่ใช่คน พุทธศักราช สามพันห้าร้อย ปี เด็กน้อย ก็จะขึ้นครองเมืองรุ่งเรืองด้วยปัญญา ผู้ใหญ่ก็ตกอับกลับมาเป็นผู้ที่ไม่มีปัญญา นั่นหมายถึงว่าเป็นคนง่อยเปรี้ยสีขาทุพพลภาพ ไม่มีปัญญาหากิน พอมาถึงพุทธศักราช สี่พัน ปี ที่เป็นพระอยู่ก็แค่ผ้าเหลืองน้อยห้อยหู ก็ถือว่าเป็นพระแล้ว ไปทำไร่ไถนาหากินหาอยู่ มีลูกมีเมียได้ อายุก็จะสั้นเข้า จาก แปดสิบ ปี ก็จะมาเหลือ สี่สิบ ปี เด็กน้อยจะสอยมะเขือกิน ก็คือผู้ใหญ่ ต้องสอยมะเขือเหมือนเด็กน้อยสอยมะเขือ พอมาถึงพุทธศักราช สี่พันห้าร้อย ปี ลงจากบ้านไม่รู้จักกัน ออกจากเรือนก็จะฟ้าฟังกันตาย ไม่มีศีล ไม่มีสัตว์ ไม่มีอะไรเลย สมณชีพราหมณ์ก็ไม่มี ศีลมันก็หดหายไป ไม่มีใครรู้จักใครเลย จะเหลือคนอยู่กลุ่มเดียว คือเจ็ดร่มโพสี คือผู้ที่มีพรหมวิหารสี่ รู้จักสำรวมกายวาจาใจ ผู้ที่มีศีลห้าจะมีอยู่แค่เจ็ดร่มโพเท่านั้น ก็จะอยู่ตามถ้ำตามเขา ปลอดภัยจากทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ตาย มีบุญญาธิการ ไม่ได้ออกมามั่วอยู่กับกิเลสตัณหา มีศีลห้า มีพรหมวิหารสี่ พอย่างเข้าพุทธศักราช ห้าพัน ปี มนุษย์เราก็กลับไปเป็นสัตว์เหมือนเดิม ไม่รู้จักคำว่าพ่อแม่พี่น้อง สมสัตว์ พี่น้องพ่อแม่ไม่มี ไม่รู้จักรัก ไม่มีความดีเลย หมดยุคของพระโคตมะ พุทธศักราช ห้าพัน ปี น้ำก็จะล้างโลก ไฟจะไหม้ทั่วพิภพแดน พอหลังจากนั้นประมาณหนึ่งหมื่นปี ถึงสี่หมื่นปี แผ่นดินนี้ก็จะสูงขึ้นมาอีกยอดหนึ่ง คือสิ่งปรักหักพังทั้งหลาย ระเบิดปรมาณูที่ฆ่ากันตาย ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะท่วมสูงขึ้นสูงขึ้น จนกระทั่งราบเรียบเป็นหน้ากรอง เมื่อถึงเวลานั้นก็จะมีพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาล ไปอาราธนานิมนต์ พระศรีอริยะเมตไตร ลงมาจุติในพิภพมนุษย์ เพราะว่าสมัยนั้นจะเหลืออยู่แค่เจ็ดร่มโพ จะเหลือแต่พราหมณ์กับพรหม ก็คือผู้มีศีลห้า และก็ผู้ที่ถือพรหมวิหารสี่ ในสมัยนั้นพระพุทธองค์ สมเด็จพระตถาคตพระศรีอริยะเมตไตร ก็จะลงมาจุติในพรหม พระนามว่าพระพรหมณี ในขณะนั้นบ้านเมืองก็จะเรียบเลิศประเสริฐเรียบเป็นหน้ากรอง จะมีศีลห้าที่บริสุทธิ์มีพรหมวิหารสี่ พระศรีอริยะเมตไตร จะมีแม่นมถึงหกและมีเมียสี่พระองค์ จะมารื้อเวไนยสัตว์ ทรงเป็นประมุขเป็นองค์พระสุคตะ ได้สั่งสอนอริยธรรมกับเวไนยสัตว์ ผู้คนสมัยนั้นไม่ต้องทำมาหากิน ไม่ต้องหุงหาอาหารกิน ศีลเป็นตัวควบคุม มีความสว่างสงบ ผิวกายเหลืองเป็นทองคำ พอลงจากบ้านไปก็มีต้นโพ หรือต้นกัลปพฤกษ์อยู่สี่มุมเมือง คนไหนอยู่ใกล้เขตไหนมณฑลไหน ก็จะไปที่ต้นโพนั้น ก็เหมือนกับปัจจุบันที่เข้าโบสถ์ไปวัดกันนี่เองก็อิ่มทิพย์อิ่มด้วยปิติ ไม่หิวไม่โหยสบายสบาย จะไปทางไหน ก็เป็นสัญลักษณ์ จะแยกเป็นสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งขึ้นฝั่งหนึ่งลงจะเป็นอัตโนมัติ ผู้ที่มีศีลสะอาด ทำปัจจุบันอยู่ หวังจะพบศาสนาของพระศรีอริยะเมตไตร ก็เป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่ประเสริฐ บังเกิดแล้วในโลกมนุษย์ บริสุทธิ์ผ่องแผ้วดังแก้วสามประการ พระตถาคต ได้มาจุติเกิดแล้วในโลกมนุษย์ มีต้นไทรใหญ่เป็นบัลลังก์เป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่ห้า คือพระศรีอริยะเมตไตร สำเร็จที่โพพระศรี คือต้นไทรใหญ่หรือต้นกากะทิง สมัยนั้นมนุษย์เราก็จะรุ่งเรืองจำเริญมีสุขความเจริญอยู่กระทั่งพันกับ ก็คืออายุขัยประมาณ แปดหมื่น ปี สูงแปด แต่ผู้ที่จะไปเกิดทันพระศรี ในองค์พระตถาคต พระองค์ได้ประกาศสัจธรรมไว้ว่า ถ้าวันที่เทศมหาชาติสิบสามกัน ของพระเวสสันดรชาดก เตชะสุ เนมะผู สนาวิเว พระเจ้าสิบชาติ ก็ต้องทำดอกบัว หรือเอาดอกบัวไปบูชาพระรัตนตรัย ถึง หนึ่งพัน ดอก ถึงจะได้ไปทันพระศรีอริยเมตไตร หรือไม่ ก็เป็นผู้มีศีลห้าสะอาด มีศีลแปด มีศีลอุโบสถ ที่บริสุทธิ์ผุดผาด และจะได้ไปเกิดทันพระศรีอริยเมตไตร มันทำบุญ ทำกุศล สร้างโบสถ์ สร้างวิหาร สร้างศาลา ช่วยเหลือเด็กยากไร้ยากจน ขุดสระน้ำ สร้างถนนหนทาง ถึงจะได้ไปเกิดทัน ในศาสนาของพระศรีอริยเมตไตร ก็จะอยู่ดีมีสุขไม่เหมือนปัจจุบันนี้ ไม่มีกิเลสตัณหาราคะ โมหะ และโทสะทั้งหลายเลย ดูก่อนอานนท์ ถ้าหากว่าบ้านมันเก่าแล้ว เราจะซ่อมดีหรือเราจะปลูกใหม่ดี พระอานนท์ทูลว่าควรจะปลูกใหม่พระเจ้าข้า ถ้าหากซ่อม พระตถาคต ก็จะอยู่ต่อให้ครบพระศาสนาถึง ห้าพัน ปี แต่ถ้าปลูกใหม่ หมายถึงว่า พระศาสนาของพระองค์ท่าน ก็จะสืบต่อมา ด้วยพุทธบริษัทสี่ ก็คือภิกษุ สามเณร อุบาสก อุบาสิกา สืบศาสนาด้วยพระตถาคต พุทธบริษัทสี่ พระอานนท์ทูลถามว่า องค์สมเด็จพระสมณโคดม พระสุคตเจ้า ถ้าหากว่าบ้านเมืองนี้เล่า พระองค์สมเด็จเจ้าปรินิพพานไปแล้ว แล้วใครเล่าจะเป็นผู้ต่อพระศาสนา สังคายนาพระไตรปิฎก ท่านจึงตรัสว่า ก็จะมีเหล่าภิกษุ สมณเณร อุบาสก อุบาสิกา ที่จะถือเพศพรต ที่จะถือภพพรหมจรรย์ ให้ศาสนาของเราตถาคตนี้ ยืนยาวไปถึง ห้าพัน ปี การประกาศพระศาสนา หนึ่งพัน ปีแรก ก็จะมีพระอรหันต์ พระขีณาสพ พระปัจเจกพุทธเจ้า เป็นผู้รักษาพระศาสนา แต่พอมาถึง สองพัน ปี ก็จะมีเทพพรหมทุกชั้นทุกตำแหน่ง วิมาน พวกเทวดา มาช่วยกันรักษาศาสนา ไปจนถึง สองพันห้าร้อย ปี พระขีณาสพ พระอรหันตเจ้า พระอริยเจ้าทั้งหลาย ก็คุมศาสนามาได้ถึง สองพันห้าร้อย ปี รวมทั้งเทวดาด้วยคนละครึ่งทาง คนละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ปี และต่อไปหลังจาก สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ปี ก็จะเป็นพวกเปรตอสุรกาย สัมภเวสี โอปติกะ สังเสทชะ เป็นผู้มาดูแลศาสนา ซึ่งจาก สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไปถึง ห้าพัน ปี ก็จะมีพวกสัตว์นรก อสุรกาย พวกอสูร พวกมาร ก็จะมาขอดูแลพระศาสนาบ้าง ซึ่งเป็นช่วงศาสนาสุดท้าย แห่งองค์สมเด็จพระมหาสมณโคดม